เห็น เอ็ม วี นี่ชอบคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
ครับ น่ารัก
หนึ่งในนั้นครับ คุณณ oic ก็พูดถึงครับ
อ่าผมว่าคุณณ oic เขาเป็นพิธีกรนะครับคุณแล้วเขาแบบอยากรู้จักศิลปินมากขึ้นเผื่อต่อไปจะถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ให้ได้
โอ้โห แก้ตัวเนียนนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้เรามีอีกหนึ่ง
<laughs> ครับผม
วี ที อาร์ มาให้ดูกันครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าตีน่าขึ้น
ครับผม
เอ็ม วี เอ้ยขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเป็นยังไงจะเออจะเหวอหรือจะเปรี้ยวซ่ายังไงไปดูกันดีกว่าครับ
คอนเสิร์ตครั้งแรก ครับผม
นี่ตอนนี้ก็ sound check กันอยู่นะครับนี่พี่พลครับพี่พล
ครับ นี่นี่
อ่าพี่แบงค์วง Clash งานนี้นะครับเป็นงานคอนเสิร์ตของ Clash ที่จังหวัดราชบุรีครับตีน่าขึ้นไปลองสนามแจมเล่นเพลงช้าให้ฟังกัน
ครับผม แต่งตัวน่ารักด้วย
ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ ด้านหลัง backup เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือกลอง หรือว่าเบสหรือกีตาร์อย่างเงี้ยจะเป็นพี่ๆวง
ครับ
Clash หมดเลย
โอ้โห
เรียกได้ว่างานนี้เป็นป๋าดันดันกันสุดตัว
ครับผม
อืม
นี่นี่มีโชว์นะครับเป็นเพลงช้า
ครับ
พี่แบงค์ออกมารับด้วยน่ารักมากๆเป็นแบบพี่น้องเลย
ถูกต้อง อ่า
ครับผมต้องบอกว่าคุณตีน่านะฮะเรียกว่าเป็นเด็กปั้นของพี่ๆวง Clash เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยพี่พลของวง
ใช่ครับ
Clash เนี่ยสอนตีน่าตีน่าเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองด้วย
มีแต่งเพลงให้ด้วย
ครับผมแต่งเพลงด้วยและที่สำคัญนะครับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของวง
อืม
Clash คือ Clash Army Rock Concert ตีน่าขึ้นไปเล่นด้วย
ถูกต้องครับ ไปดูภาพกันดีกว่าครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนที่นี่นะคะ ตีน่าค่ะ
กระแสตอบรับดีมากๆ ตีน่าคนนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากรู้จักตีน่าเพิ่มขึ้นต้องไปที่ไหนครับ
ครับผม ครับตีน่าขีด ดับเบิลยู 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 ดอท ตีน่าขีดมาม่าคิส ดอท คอม นะครับเพราะตีน่าเข้าไปอัปเดตไดอารี่พวกเราทุกวันเลยครับผม
ถูกต้องครับและต่อไปครับช่วง Do It One Minute a Day ครับ อยากรู้ว่าดิวเล่นแบบว่าเครื่องเล่นเป็นยังไงตามไปดูกันดีกว่า
ครับไปไปดูกัน
อ่ามาต่อกันที่อีกหนึ่งเครื่องเล่นดีกว่าที่เรียกได้ว่าตอนนี้ฮิตมากๆในหมู่เด็กสยามครับ เครื่องเล่นอะไรครับผม
สกายรันเนอร์ครับ
พร้อมเล่นยัง
พร้อมตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
ผมพร้อมตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้เป็นไงครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ครับ
เพราะฉันคือคนร้องเพลง